ที่หลุยเพิ่นถามมานี่
อือ
เก้าร้อยพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าการยืมเงินกันตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญ
อืม
จังสิสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้ ตามกฎหมายและบังคับยึดอายัดทรัพย์สินขายทอดตลาดว่ากันไป ถ้ายืมกันแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
ไม่ต้องทำสัญญาเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดสัญญาเด้
สวัสดีครับสวัสดีคือสัญญาตัวนี้เนี่ยคือเฮาเฮาเฮ็ดขึ้นมาเองก็ได้เนาะเฮาบ่ต้องมีแบบฟอร์มเป็นเป็นทางราชการแม่นบ่ครับ
มา ครับ ได้ครับบ่บ่จำเป็นครับ
ก็คือ อ่านายนี้ยืมเท่านี้เท่านี้เนาะสัญญาว่าจะคืนวันที่เท่านี้ลงชื่อผู้ให้ยืม
แม่นครับนาย
ผู้ให้ยืมผู้ยืม
อ่านายรัชชานนท์มหาราช
ครับ อืม
กู้ยืมเงินเขียนใส่แบบฟอร์มหรือกระดาษ เอ สี่ สมุดนัก
แต่มี
รูปก็ได้ครับ
แต่ต้องเซ็น
อืม
ผู้ให้ยืมผู้ผู้ยืมต้องเซ็นเนาะแล้วก็ตัวเราก็ต้องเซ็นด้วยผู้ให้ยืมเนาะแล้วก็ลงวันที่ให้ไม่เรียบร้อย
แม่นครับสำนันก็มีสภาพบังคับแล้ว แต่สทหลุยเพิ่นถามเขามาเพิ่มเติม ถ้าเป็นยืมเงินกันทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ครับ ไม่จำเป็นต้อง ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไหน จารย์เอ็ม
อืม
เออถ้าเป็นบ่ฮอดเพิ่นบอกว่า สองพัน บาทต้องทำเป็น
แล้วสำคัญ
หนังสือแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่คันเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องทำเป็นหนังสือฟ้องได้คือกันครับ
ได้คือกันบ่
ไม่ได้แล้วเนาะ
เอาถ้ายืมเศร้าบาทยืมเศร้าบาทเด้
ยืมเก้าบาทก็ฟ้องได้
บ่เฮ็ดหนังสือกับบ่ฟ้องฟ้องได้
ไม่จำเป็นครับผมไปพิสูจน์กันเอาอืม
อ๋อแต่ อ๋อแต่เพียงแต่ว่า แต่เพียงแต่ว่าถ้ามันฮอดอันสองพันขึ้นน่ะต้องเฮ็ด
แม่นขะน้อย
อันเกี่ยวไหมว่าถ้าทำเป็นหนังสือมันนำสืบง่ายกว่า
โอ้ยแม่นแน่นอนอยู่แล้วครับ ยืมกันยืมกันห้าร้อยยืมกันร้อยหนึ่งตามหลักอีหลี ก็ควรจะเฮ็ดนั่นล่ะ เป็นลายลักษณ์อักษรมันมี มีสาระสำคัญว่า ยืมเงินกันแล้วควรมีพยานบุคคลไหม ที่จริงกฎหมายบ่ได้บอกว่าต้องมีพยานเด้แต่
อืม
ถ้ามีพยานบุคคลหูเห็นพยานก็ควรเป็นพยานแต่ละฝ่ายทั้งผู้กู้ทั้งผู้ให้กู้จังซี่นะครับ
ก็คือเซ็นได้
แม่นครับตามหลักจริงๆคือสัญญาเงินกู้ไม่จำเป็นต้องมีลายเซ็นผู้ให้กู้ด้วยครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ถูกต้องครับแต่ต้องมีลายเซ็นผู้กู้
ผู้อ่า
นี่
ก็ก็คือผู้ยืมนั่นแหละเอาผู้กู้อืม
สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ อืม
อ่า อ่าแล้วสมมุติว่าไม่ถึงสองพัน แล้วแต่จะทำเป็นลายลักษณ์อักษรนี่ได้ใช่ไหมกฎหมายไม่ได้ห้าม
ถูกต้องครับ
ไม่ได้ห้ามเนาะ
อยากเฮ็ดก็ได้บ่ถึงสองพันอยากเฮ็ดเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้เอาคนไปนำสืบก็ได้มีผู้หูผู้เห็นเขายืมไปอ่า
เก็บไป อืมถ้าถ้าให้มันแน่นอนก็ ทำช้าเนาะ
อืมน่ะนี่บอกเพิ่นบอกว่าต้องมีลายเซ็นผู้กู้เป็นสำคัญถูกต้องแล้วพี่หลุย พี่สอทอหลุยนั่นว่า
อืม
ถูกต้องครับ
ก็ถ้าแนะนำได้ก็ทำไว้ดีที่สุดมีพยานด้วย
แม่นครับ ตามหลักอีหลีก็ควรจะเฮ็ดนั่นล่ะมันก็เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาพยานบุคคลก็ควรจะนำมานั่นล่ะครับ
อืม อืม
ให้มันเป็นกิจจลักษณะพยานบุคคลเป็นไปได้แห่งดีกับพยานบุคคลของฝ่ายผู้กู้ก็นำมาคนหนึ่ง
อืม
พยานบุคคลฝ่ายผู้ให้กู้ก็นำมาผู้หนึ่งสินะครับ
งานอืม
มันจังบ่ยากกันเวลาไปนำสืบมีปัญหา
เนี่ย
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะการยืมเงิน